เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง THE UMTAELL นะครับกับผมนะครับ UMTAELL นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการซื้อฮีโร่นะครับในทีมนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ บางคนก็รู้แล้วก็แล้วไปนะครับ <laughs> ก็จะมาบอกนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องมีทีมก่อนนะครับ มีทีมนะครับนี่ครับ ทีมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ถ้ามีทีมแล้ว นี่ครับข้างล่างนะครับ มันจะมีล็อกอินนะครับ ร้านค้าทีม และอันดับทีมแล้วก็ Help นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ร้านค้าทีมนะครับ นี่มันก็จะมีนะครับ ร้านค้าทีมนะครับ ก็จะมีฮีโร่ให้เช่านะครับ มากมายนะครับ ของผมก็มีตั้งเหรียญตั้งสามหมื่นนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ตังค์นะครับ มันเป็นอ่าเหรียญนะครับ เหรียญที่อยู่ในทีมนะครับ ที่เราจะได้มา เราถ้าเราไม่อยากได้ในเซตนี้นะครับ เราก็สามารถกด refresh ได้นะครับ นี่ครับ refresh เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เราก็กด refresh ไปครับ ปั๊บ นี่ครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นเซตฮีโร่ใหม่นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ เซตฮีโร่ใหม่นะครับ ถ้าไม่พอใจอีกก็กดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราอยากเช่าตัวไหนมาซื้อนะครับ เราก็ซื้อได้นะครับผมคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ